D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เวลาเจอคุณผู้ฟังขอเพลงของคนที่คุณชอบอ่ะ คนเดียวแต่มีหลายเพลงบางทีเราก็ตัดใจเปิดยากเหมือนกันนะคะ อย่างพีพีเนี่ย จะเส้นเรื่องเดิมหรือจะไฟบอยอะไรอย่างงี้มันก็ทำใจยากนะ จริงๆอยากจะเปิดเสียงสัมภาษณ์เขาให้ฟังไปเลยแล้วกัน มากกว่าเปิดเพลงอีก <laughs> เป็นคนที่สัมภาษณ์อะไรออกมาแล้วแบบ
ตลก
โธ่หนูน่ารักตลก
อืม
ชอบอะชอบที่บอกว่าเนี่ยงานบิวกินพรุ่งนี้เนาะ จะมีโดรน เป็นพันตัวเลยนะ
ครับ
และหนูจะโรยตัวลงมาโรยตัวจากโดรนยังไงวะ คือเอ็นดูอะตลกตลกเขาก็ดูเป็นคนที่แบบนะคะ ใครอยู่ด้วยก็ชอบอะนะ
ใช่ครับ
ก็น่ารักดีนะคะ นี่ก็คือซิงเกิลหนึ่งที่เรียกได้ว่า คนก็ยังทำท่าของเขาเต้นตามอยู่นะไฟบอยนะคะ แล้วตอนที่ซิกแซกเราเริ่มต้นกันที่ลั่นทมค่ะ ค็อกเทลอันดับที่สองของวันศุกร์ที่เราอยู่ด้วยกันส่งท้าย ครึ่งเดือนแรกแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนไปทาง จะหมดเดือนแล้วนะ เพราะวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ถูกไหมคะ สัปดาห์หน้าเราก็จะเดือนวีคสุดท้ายของเดือนแล้วนะคุณผู้ฟัง
ถูกต้อง
วันนี้หลายๆคนทยอยที่จะบอกว่าเดินทางเนี่ย ต้องบอกว่าบางคนจะเดินทางพรุ่งนี้ ซึ่งก็คุณผู้ฟังของเราที่บอกว่าจะโอนสิทธิ์ให้เพื่อนได้ไหมที่เราตอบคำถามว่าถ้าคุณจะไปดูคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ของเราเนี่ย อี เอฟ เอ็ม Chill เนี่ย โอนได้นะคะ แล้วคุณผู้ฟังก็บอกว่าพี่อ้อมคะ ฝากพี่อ้อมบอกด้วยว่าถ้าใครอยากได้สิทธิ์ให้ติดต่อมา แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ แต่อ้อมจะขออนุญาตไม่ติดต่อและไม่บอกใครดีกว่าค่ะ เพราะ ถ้ามีคนที่หนูให้สิทธิ์และไม่ใช่เพื่อนหนูจริงๆ อ้อมคิดว่าหนูจะ โดยหลักการมันจะต้องแคปหน้าจออันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่มันจะต้องมีรูปถ่ายของหนูผู้ซึ่งได้สิทธิ์ด้วย หนูจะต้องเอารูปถ่ายของหนูที่เป็นบัตรประชาชนให้คนที่ไม่รู้จักพี่อ้อมว่าอย่าเลย เสียสิทธิ์ไปเลยช่างมันไม่เป็นไรค่ะ เนาะดีกว่านะพี่ควง
ใช่ครับ
เก็บความปลอดภัยที่เป็นข้อมูลเฉพาะบุคคลของเราไว้ จะให้เพื่อนยังพอเข้าใจได้ยังต้องเลือกคนที่ไว้ใจได้เลยอะใช่ปะ
ถูกถูกครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของ <coughs> บัตรประชาชนนะคะ อ้อมต้องขอโทษที่อาจจะขัดใจคุณผู้ฟังสักนิดนึงไม่ได้หาใครให้นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นกลับมานี่การมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการไปเที่ยวป่ะ การไปเที่ยวมันก็ต้องเที่ยวอย่างระมัดระวังส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังก็บอกว่า ตอนนี้เห็นรีวิวเชียงใหม่เต็มไปหมด ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าได้โอนจองเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ฟังโอนจองเรียบร้อยดีแล้วค่ะ แล้วก็ต้องเก็บหลักฐานไว้ด้วยนะคะ
ต้องครับ
เพราะบางครั้งคือไม่ได้ขู่
ใช่ใช่
เฮ้ยคุณผู้ฟังเพราะอะไรรู้ป่ะ เวลาถ้าเราโอนจองอะสิ่งที่น่ากลัวเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปเจออะไรหน้างานมั่ง บางทีมันก็มีที่ที่ไปที่ไม่ไหนจะมันแบบซับซ้อน ซ้ำซ้อน หรือบางคนก็มันมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นได้บนระบบ
อืม
เราต้องมีบางอย่างเพื่อไปยัน
ใช่
คือเตรียมไปให้เต็มที่อ่ะไม่ให้มันเกิดเหตุดีกว่าเพราะถ้าเกิดขึ้นมาเซ็งนะคะ
ใช่ ใช่
เหมือนอีฉัน ถ้าอีฉันจะจองอีฉันก็จะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยจองเสร็จ
อืม
ถ้าผ่านแอป
ใช่
อีเมลไปคุยกันก็แบบไปถึงเปิดอีเมลไปที่แบบ เพจไอ้ที่เว็บหลักของเขาก่อนนิดนึงก็กันว่าแบบเฮ้ยจองเรียบร้อยนะยืนยัน
อืม ใช่
confirm และอย่างน้อยพอมันมีการยืนยันจากตัวโรงแรมเอง
อืม
มันจะพูดกันง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่อยากให้คุณผู้ฟังไปแล้วหมดสนุก
ใช่ จริง
ไปหลายวันถ้าไปเจอเรื่องที่พักตั้งแต่วันแรกก็เราจะรู้สึกทำไมชีวิตมันซวยอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่บางคนบอกว่าไปคืนเดียวจ้า
อืมจริงมันจะเซ็งไปเลยอืม
จะไปคืนเดียวด้วยนะไปเชียงใหม่คืนเดียว
อืม
เลิศหนูจะไปวันเดียวยังดีใจเลยค่ะได้พักสักแป๊บคุณผู้ฟังไปแล้วก็จากเพจไอ้ข้อความของคุณผู้ฟังนั่นแหละค่ะเราทำให้คิดกันว่าไงรู้ป่ะ
อืม ครับ
อวยพรให้คุณผู้ฟังได้ flight ที่ตรงเวลาทั้งไปและกลับ
ครับ ถูก ๆ
ไม่อยากให้คุณจะต้องไปแออัดอยู่ใน airport เลย และไม่อยากให้คุณต้องเสียอารมณ์โดยเฉพาะคนที่ไปวันเดียวจะเป็นคนที่แบกของขึ้นไปซะส่วนใหญ่
ใช่ๆ
ไม่ได้โหลดกระเป๋า
ต้อง
หนักเป็นหลังเต่าดิฉันทำมาแล้ว
อืม อืม
backpacker เดินใน airport เก้อเก้อมาเกือบสามชั่วโมง
เจอเครื่องดีเลย์เข้าไป
วันนั้นอีฉันโดนเข้าไป flight จาก สิบโมงยี่สิบ
อืม
ตาหูแหกขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
flight สิบโมงยี่สิบใช่ไหมคะดิฉันควรจะถึง airport อย่างช้าเก้าโมงยี่สิบ
ถูกต้องครับ
ดิฉันก็ไปถึง airport พอดีเลยค่ะเก้าโมงด้วยการ delay จากมักกะสันไปอยู่แล้ว
จาก
<laughs> มักกะสันนั่งหน้าเปิงไปก็ delay นิดหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
อือฮึ อืม
อ่าไปบอกตรงนั้นนะคะว่า delay <laughs> คือเก้าโมงเก้าโมงยี่สิบใช่ไหมจะต้องเข้าเออไม่น่า
แจ้งหน้าเกต อืม
gate ยังไม่เข้า
อ๋อ ยังไม่เข้า
ยังไม่ทันเข้ายังเตะเตะอยู่ข้างนอกเพราะ boarding เก้าโมงห้าสิบ
อืม อา ๆ อืม
แจ้งตอนเก้าโมงสิบห้า
อืม
ว่าเป็นสิบเอ็ดโมงยี่สิบ
อืม
เอาว่าสิบเอ็ดโมงยี่สิบทำใจว่าอ่ะเดี๋ยวหาที่ก่อน สิบโมงกดดูใหม่คิดยังไงไม่รู้กดเล่นๆเป็นเที่ยงยี่สิบ
อืม
<laughs> ไม่มีแจ้งทางไหนเลยเที่ยงยี่สิบ ถึงเวลาหน้า gate เขียนเที่ยงครึ่ง
อืม
บินจริงเที่ยงห้าสิบ
อื้อฮือ
ก็บอกกวงใครจะแข่งกับอ้อมไหม
อืม
อ้อมยังชนะคุณถาปนีนะ
ใช่ครับใช่ครับ
คุณถาปนียังแค่สองชั่วโมงครึ่ง
ใช่ครับ
อ้อมสองชั่วโมงยี่สิบชนะเข้าไปดูในรีวิว
อืม ๆ ใช่
เจอเข้าไปรุ่นน้องเราเอง
ปิ ใช่
ดีเจของเราเมื่อก่อนดีเจอาชี
ดีเจอาชีเมื่อก่อนนี้ อืม
flight สองทุ่ม
สองทุ่มครึ่ง
ออกกี่โมงคุณผู้ฟังไม่อยากให้ทาย
อืม
ถ้าคุณจำเคสนี้ไว้คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเป็นสิ่งที่เบาไปเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
จองสองทุ่ม
ครับ
บินตีสอง
ตี สอง ถูกต้อง ตี สองสี่สิบ ด้วยนะ
อีกนิดเดียวก็ใส่บาตรที่จังหวัดเดิมแล้วค่ะเนี่ยพระกำลังจะตื่นมาทำวัดเลย
ใช่ครับ อือฮึ
แต่เข้าใจได้ไม่มีใครอยากให้ใคร delay เพียงแต่ว่ามันเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้สายการบินเขาจะบริหารจัดการอย่างไรเพราะว่าพอมา
ถูกต้อง
late flight หนึ่ง
อืม
เครื่องมันก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ๆ
มันก็จะ late ต่อตรงนี้เพราะว่าพอพอลง late ไม่ตามเวลามันก็จะออก late ออก late ตารางที่จะใช้รันเวย์มันก็จะ ไม่ไปแทรกกันอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
มันก็จะถด ถดและถดและถดทดจังหวัดไปเรื่อยๆอวยพรเลยค่ะถ้าคุณไปวันเดียวขอให้เครื่องเริ่มต้นของคุณไม่
อือฮึ
delay ถูกไหม
ถูกต้องครับ
แล้ววันกลับก็ขอให้คุณไม่ค้างเติ่งอยู่ใน airport นานๆเพราะเราเชื่อว่าการอยู่ใน airport สองสามชั่วโมงเที่ยวข้างนอกต่อได้อีกนิดเรายังรู้สึกดีกว่าจะกินข้าวจะเดินเล่นจะอะไร
อืม
แล้ววันเดียวคุณผู้ฟังไปไหนบ้างเหรอเชียงใหม่อยากรู้สักขึ้นมา นะพี่นะพี่กงนะ
ก็น่าจะอาจจะ
เชียงใหม่เขาต้องไปไหน
กิจกรรมในเมืองก็ได้ถ้าวันเดียวนะ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟใช่ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟก็แล้วแต่คนชอบ
ร้านกาแฟวัด
ร้านกาแฟกับวัด
อืม
เข้ากันนะ
เพราะว่าผมเนี่ยทำอย่างนี้ประจำ
งั้นก็ไปวัดที่มีร้านกาแฟดิ
ก็ส่วนมากก็จะหน้าหน้าวัดอะไรเงี้ยเขามีแล้ว
ก็มีใช่ไหม
อืม
แล้ววันนั้นน่ะคุณผู้ฟังมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งอ้อมก็เพิ่งเคยเห็นที่ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นที่เชียงใหม่เขาแต่งร้านเป็นญี่ปุ่นเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่ญี่ปุ่นแบบอู้
แบบ มีอยู่ร้านหนึ่ง แบบเรียกเพื่อนรุ่นน้องส่งมา
ญี่ปุ่น ใช่ครับ
อ้อมก็ถามว่าเฮ้ยไปญี่ปุ่นเหรอพี่นึกว่าไปเชียงใหม่แล้วมันก็ส่งบิลมาให้ดู
อืม อืม
อ้าวเชียงใหม่เหมือนญี่ปุ่นถ่ายรูปคงมาจงคงสวยอะเนาะ
ใช่ใช่ อืม
ก็เรียกได้ว่ามีความหลากหลายแล้วคนไทยต้องยอมรับว่าเวลาเราเที่ยวอะเราถ่ายรูปกันเก่งมาก
มาก
เลิศมากนะคะก็อ่ะไปให้มันสนุกแต่เวลาจะถ่ายลงถ่ายรูปอะไรคุณก็ฟังก็ดีๆกันแล้วกันระมัดระวังกันสักหน่อยนึงนะคะการเดินทางมีความหลากหลายจริงๆบางคนบอกว่าผมนั่งรถไฟไปวันอังคารหน้าครับพี่อ้อม
ๆอืม
รถไฟต้องจองแบบคำนวณตัวเลขยังคะ
<laughs> คำนวณระยะหกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรครับ
ถ้าเกิดว่าระยะไกลไปเส้นทางที่ไปมากกว่าเท่านี้จองล่วงหน้าได้เก้าสิบวัน
อืม
ถ้าเท่านี้จองได้แค่ ต้องเก่งเลขอีกขนาดเก่งเลขยังงงเลย
งง
ก่อนที่จะเก่งเลขต้องแปลไทยเป็นไทยให้ได้ก่อนนะอ่ะคุณผู้ฟังซื้อตั๋วเรียบร้อยหรือยังไปอังคารหน้าตู้นอนใช่ไหมถ้าไปเชียงใหม่ควรจะไปตู้นอนปะ
อืม ตู้นอน ใช่แต่ตู้นอนจองยากสุด
เหรอ ตู้นอนคือสิ่งที่จองยาก
ๆยากที่สุดครับ
ต้องจองล่วงหน้าปะ
ใช่จะคือเชียงใหม่อาจจะจองล่วงหน้าได้น่าจะถ้าวิ่งถ้าวิ่งระยะไกลจากกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยจะน่าจะได้เก้าสิบวันแต่ว่าตู้นอนคือเป็นตู้ที่หมดเร็วสุดเพราะว่ามีจำนวนน้อยแล้วก็อืมใช่ครับ
จำนวนจำกัดใช่ไหมคะแล้วมันมีแบบมีแอร์กับไม่มีตู้นอนแบบมีแอร์อย่างเดียวปะ
ใช่ อ่าตู้นอนมีแอร์ทั้งหมดแหละครับแต่ว่า ก็จะมีจุดอ่าแอร์ชั้นหนึ่งกับแอร์ชั้นสองอะไรเงี้ยอ่าไอไอตัวเตียงมันจะไม่เหมือนกัน
แปลว่าอะไร
อืมมีแบบเป็นห้องกับกับรวมเออ
อ่า เคยเคยเคย เคยเคย
อืม
เคยเพราะว่า ตอนบวชชีอ่ะ ต้องไปวัดและการเดินทางมีทางทางรถไฟ
อืม อืม
ก็ก็ต้องนอน
อืม
ก็แปลกเลย
นอนเป็นห้องหรือนอนเป็นตรงข้ามกัน
นอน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 เป็นชั้นอ่ะหนึ่งชั้นกับสองชั้น
อืมใช่มันจะมันมีสองชั้นแต่มันจะมีสองชั้นแบบปิดประตูเป็นห้องเราเลย
ปิดปิดปิดประตู
อ่าอันนี้ก็ยังยังยังดี เขาจะมีแบบไม่มีประตูนะใช้รูดม่านอย่างเดียวแล้วฝั่งตรงข้ามก็มี
มีมีอันนั้นอันนั้นเคยเจอที่ตอนที่ไปสุราษฎร์ไปเกาะเขาเรียกอะไรไปพังงานปาฟูมูลอ่ะ
อืม อืมอ่าพะงันใช่ครับ
อันนั้นไปแบบอันนั้นไปแบบ เป็นม่านแต่แก๊งพี่ๆผู้ชายไปหมด
อืม อ๋อทั้งทั้งหมดใช่ไหม
เพราะว่าฉันก็คุมแบบนางก็จะดูแลน้องให้น้องนอนข้างบนอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
แต่ถ้าคนที่เมารถเมาเรือนอนอันนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะคะต้อง
นอน ใช่ลำบาก มันเหวี่ยงมาก
มันมันจะเหวี่ยงพอสมควรเลยบางคนต้องอาศัยอย่างอ้อมเนี่ยอาศัยยาแก้เมาช่วยเพราะไม่อย่างนั้นคุณผู้ฟัง
อืม ใช่
มันจะอ้วกเราก็ต้องพูดกันตรงๆเพราะมันมันมันโคลงนะคะมันจะโคลงนะคะอ่ะคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาบอกว่าจองเรียบร้อยครับนั่งรถไฟวันนู้นครับตู้นอนต้องจองล่วงหน้า
อืม ใช่ อืม อืม ใช่
เอ่อหนูก็ออกบ่ายสามโมงสิบนะคะแต่เครื่องเสียซ่อมเครื่องกว่าจะเสร็จสี่ทุ่มครึ่ง ทุกคนมีประสบการณ์ที่อวดกัน อย่าเอามาขิงกันเลยค่ะเรื่องแบบเนี้ยชนะไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าคุณคิดว่ามันคือความเจ็บช้ำและอยากจะโชว์บอกได้นะคะทางเรายินดีค่ะ
It might sound strange for you,
แชร์ความเจ็บช้ำด้วยกัน
want to say.